ปั๊ม PW AD Series เป็นปั๊ม submerse หรือว่าปั๊มไดโว ที่มีความพิเศษกว่ารุ่นทั่วไปคือสามารถดูดน้ำได้แห้งจนถึง 1 มิลลิเมตร 1. ตัวเปลือกด้านนอกเนี่ยนะครับจะทำจากพลาสติกเป็นโพลิเมอร์นะครับ ทำให้มีน้ำหนักเบาแล้วก็เกิดความแข็งแรง 2. มอเตอร์นะครับ ขดลวดที่เห็นก็จะเป็นทองแดงนะครับใช้ทองแดงแท้ในการทำ ขดลวดแล้วก็มีชุด thermo overload ในตัวนะครับ ชุด mesh seal และ oil seal เป็นแบบคาร์บอนและก็เซรามิกนะครับจะแช่อยู่ในน้ำมันระบายความร้อนนะครับ 4. ปั๊มมาพร้อมกับสายไฟและปลั๊กเสียบพร้อมใช้งาน 5. ขนาด outlet ในรุ่น 250 AD จะมีขนาด 1.5 นิ้ว และรุ่น 400 AD ก็จะมีขนาด 2 นิ้วครับ จุดเด่นของปั๊ม PW AD Series 1. สามารถดูดน้ำได้แห้งจนถึงระดับ 1 มิลลิเมตร 2. มอเตอร์มีชุด thermo overload ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับมอเตอร์ เมื่อ มอเตอร์ ทำงานผิดปกติหรือว่ามีอุณหภูมิสูงขึ้น 3. ทำงานเงียบเสียงรบกวนน้อย 4. สามารถสร้างแรงดันน้ำส่งสูงได้ถึง 9 เมตร ปริมาณน้ำที่ได้สูงสุด 120 ลิตรต่อนาทีในรุ่น PW250 AD และในรุ่น 400 AD สามารถส่งสูงได้ถึง 10 เมตร ปริมาณน้ำที่ได้ 130 ลิตรต่อนาที 5. ได้รับมาตรฐาน RoHS จากสหภาพยุโรป ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและยังสามารถใช้ในงาน food grade ได้นะครับ การใช้งานของปั๊มนะครับ การใช้งานของปั๊มเนี่ยใช้ในการระบายน้ำ นะครับสามารถดูดน้ำได้แห้ง หรือว่าในเอาไปใช้งานในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังนะครับ หรือว่าจะนำมาล้างบ่อปลาก็ได้นะครับ ใช้ในงานเกษตร หรือว่าฟาร์มน้ำจืดหรือเอาไปทำน้ำพุก็ได้นะครับ การใช้งานนี่หลากหลายมากเลย สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับแล้วก็จะแปะลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ